จอผักกาดนะคะ นี่ต้มกระดูกหมูนะเจ้า เอากระดูกหมูไปคั่วกับกระเทียม ก็เอามาต้มเจ้า พอกระดูกหมูเปื่อยเดี๋ยวเฮามาใส่ผักกั๋น พอกระดูกเปื่อยแล้วเฮาก็ใส่ผักกาดลงไป เจ้า ผักกาด
โคเลโคเลเหรอ
โคเลโคเลกั๋น ใส่น้ำบะขามลงไปนะเจ้า มันออกส้มๆ เสร็จสิ้นแล้วเจ้า